มองกันว่าแบบ
เออ
ใครมาอุ้ย
แต่ว่าเวลานางงามมารวมกันสิ่งที่มารวมกันอีกก็คือพี่เลี้ยง
เหมือน ถูก
ใช่
เ
ต้องพี่เลี้ยง
มา
ออ
แล้วก็จะมีการสกัดจุดกันเกิดขึ้นซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
สกัดดาวรุ่ง
สกัดดาวรุ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็คือบอกตรงเลยว่าเหนื่อย
อ่า
และพอหลังจากที่เราเราประกวดเสร็จแล้วเราเราปิดเราพลาดทางตรงนี้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยต้องมาคอยนั่งแก้ข่าว
อ่า
โง่ทำหน้าอกขายตัว
อ่า
เฮ้อ
เออ
อยู่กับเสี่ยซึ่งแต่ละสิ่งที่พูดมาเนี่ยไม่มีไม่มีข้อมูลที่อ้างอิงถึงได้สัก
ฮะ
ไม่รู้เอามาจากไหน
อย่าง
พี่ปูขาตอนที่เขาเขาก็บอกเขาก็จะพูดกันว่าอีกคนนึงอ่ะดูสง่า
อืม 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 อื
เหรอ
ม
อีกคนนึงดูยั่วยวนเกินไปพี่ปูรู้สึกยังไงเคยเคยได้ยินใช่ไหม
คนไหน คนไหน
ก็ก็มันจะคืออะไรที่ไม่ดีไม่ได้ได้ยินหมดแต่ทุกอย่างที่หลังจากประกวด
เออ คือดูดูจะดูนะสง่าตรงไหนวะไม่ยิ้มเลย
อืม ก็คือจริงๆพี่ว่าพี่ว่าเทคนิคการเดินบนเวทีแต่ละคน
ใช่
เออ
เนี่ยมันก็ต่างกันนะ
เออ
อ่าบางทีอาจจะเราถูก train มาอย่างหนึ่ง
ใช่
เขาก็ถูก train มาอย่างแต่อยู่ที่ว่า
ค่ะ
คุณชอบจริตแบบไหน
อ๋
ค่ะ
แต่ว่าในขณะมีการเรียกคะแนนนี่ไม่เหมือนกันบางคนอาจจะ
อ
อ่า
คิดว่าการเดินแบบนี้แล้ว
เออ
แต่บางคนแต่พี่ปูเองเป็นคนเดินบนเวทีประกวดแล้วจะเดินอีกแบบหนึ่ง
เออ พี่ปูมีเทคนิคในการ
เออ เออ
ประกวดยังไงบ้างอย่างชุดว่ายน้ำพี่ปูเคยเล่าให้ฟังว่าจะต้องเลือกไซส์ที่เล็กกว่าปกติ
เพราะว่าพี่ปูเป็นคนอวบ ถ้าเกิดสมมติพี่ปูใส่ชุดว่ายน้ำที่เป็นไซส์ปกติของตัวเองปุ๊บเนี่ยมันก็จะดู
ค่ะ
เป็นคน
ตัวใหญ่
เอวใหญ่สะโพกอาจจะใหญ่หน้าอกอาจจะเหี่ยวเหี่ยวอาจจะมันคือมันไม่ใช่เสื้อผ้าของเราไงมัน
เออ
เออ
ก็เป็นอะไรที่อาจจะไม่ค่อยเข้ารูปเข้าร่างแต่ถ้าเกิดสมมติเราเป็นคนอวบอยู่แล้วแล้วเราหาชุดว่ายน้ำที่มันไซส์เล็กลงกว่าเราตัวเรานิดนึง
เออ
นิดหนึ่ง
เออ
มันก็จะเต็ม
เออ
มันจะดูเต็ม
เต็มหมดไม่ว่าจะตรงเป้าตรงหน้าอกหน้าใจทุกอย่างมันจะเต็มเพราะมันไม่ใช่ชุดว่ายน้ำมันเป็นชุดว่ายน้ำที่เป็นไซส์เล็กของเรา
เออ
อ๋
ลงมาตัวหนึ่งเพราะงั้นออก
เออเออมันรัด
อ
ออกมามันก็รัดแล้วมันก็เป็นแบบแน่นอ่ะคือเราไม่พะวงเราก็สามารถที่จะเดินได้แบบ
มั่นใจ
มั่นใจแต่ถ้าเกิดสมมติเราใส่ชุดว่ายน้ำที่มันเป็นแบบว่า
เออฮะ
หลวมหลวม
หลวมๆเดินตรงนั้นก็ย่นตรงนี้ก็ยู่ตรงนี้ก็โอ้
เออ เป็นนางงามสาม
ไม่ไหว
เออ
ย้อย <laughs> นมย้อยก้นย้อย
อะไรอย่างนั้น
อ้า
เออแล้วแล้ว
ย
อืม
แล้วนอกจากอย่างนั้นนอกจากอย่างนั้นแล้วเนี่ยเรื่องการแต่งหน้าทำผมเนี่ยมันมีเทคนิคอีกไหมครับพี่ปู
อืม แต่งหน้าทำผมสมัยก่อนพี่เลี้ยงก็เป็นคนจัดการให้เนาะ
ใช่ไหมเขาแต่งยังไงมา
ฮะ
เออ
เราก็ต้องตามนั้นน่ะ
แล้วก็
สมัยก่อนลงผิวไหมเวลาประกวด
ลงลงลง
ต้องลงใช่ไหมแต่ปัจจุบันก็ห้ามเนาะ
ลง แต่สมัยปัจจุบันเขาห้ามก็จริงอยู่แต่ว่าเขาก็จะมีสเปรย์แบบญี่ปุ่นนะที่มันเป็นสเปรย์แบบเป็นครีมมาเต่าที่เป็นสเปรย์แบบถุงหน้า
ใช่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 
ใช
อ่าแต่ส่มัยก่อนเราเล่นโคซี่กันนะ
<laughs> แป้งโคซี่เขาก็จะทาให้ขาวผ่อง
แล้วทาทั้งตัวก่อนทาให้มันเป็น
มันใช้เวลานานไหมคะกว่าจะพอ
ก็ก็พอชุบน้ำเหมือนทูเวย์ใช่ไหมตัวเอง
เออ
ทาตั้งแต่
ใช่
คอลงมาจนถึงเท้าใช่ไหม
เออ
แล้วก็รอให้มันแห้ง พอแห้งเสร็จแล้วพี่เนี่ยก็จะปั่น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 ให้แป้งมันแบบว่าไม่เป็นก้อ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 นอะไร
เออ เออเออ
เออ
อย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเวลาเหงื่อแตกครับพี่ปู
เหงื่อแตกแล้วเหงื่อแตกก็มันไม่ค่อยเพราะว่าประกวดในห้องห้องเย็น
แอร์
อ๋
ห้องเอออะไรอย่างเงี้ย
คอนเวนชั่นฮอลล์
อ
ไปประกวดเชียงใหม่ก็ตัวออกก็หนาวเย็นมืออังเต่าอังโลอะไร
เออ
เออเออ
อย่างเงี้ยก็โอเคอยู่นะโอเค
เออ
เออแป้ง
อยู่ก็ฮาอยู่
อ๋อสมัยก่อนนี่คือนางสาวไทยลงผิวได้
ก็ไม่หลุด
ลงได้ลงได้
แต่ปัจจุบันเนี่ยห้ามนะ
เหรอ
ห้าม
ห้ามห้ามลงเลยไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนเขาแต่หน้าแต่งได้ผมเต็มที่แต่ว่าผิวขอผิวจริง
อืม
ห้ามลงผิว
อืม
เออ
อืม
ทาโลชั่นได้อะไรเงี้ยเหรอ
ได้ทาเดี๋ยวนี้เขาก็ประหลาดอีกเมื่อก่อนจะทาโคซี่ใช่ไหมแต่ปัจจุบันเขาชอบเป็นผิวแบบเหมือนอาบแดด
น่า อืม
ผิวแทน
ต้อง
อืม
แทน
แววแวววาววาวนิดนึงให้
อืม อืม
เงาเงาเอา
ทาน้ำน้ำมันพ่นเป็นนิดนึงให้ดูแบบว่าเหมือนเพิ่งออกกำลังกายมาแล้วเหงื่อมัน
มาแล้วดูเซ็กซี
เหงื่อ่มันเพิ่งออกมาแล้วผิวมันจะดูแวววาวมันจะดูเหมือนออกกำลังกาย
อืม
เหรอ
ไง
อืม
มันเปลี่ยนไง
เออ
อืม
เออสมัยก่อนนี่เก็บรับสมัครกี่คนพี่ปูจำได้ไหมคะ
ยุค โอ้เป็นร้อยเป็นเป็นร้อยร้อยเลยแล้วก็
เป็นร้อย มีผีเยอะไหมคะ
<laughs> เยอะเยอะเยอะบางทีก็มา
คืออะไรมีผีคืออะไร
มาก็
ไม่สวยไง
เออมีเยอะค่ะมีมาในหลากหลากหลายรูปแบบมีมาเพื่อจะอัพ
ค่ะ
ค่าตัว
อ๋
อะไรอย่างนี้ก็มี
เอ๊ะแล้วเขาดูดูรู้ยังไงพี่ปู
อ
ว่า
อยู่อยู่เล้านี้ขาย
คนเนี้ยขาย
ตัวเองมันเหมือนกับมันเหมือนกับวงการเนี้ยมันมันก็ไม่ได้กว้างขวางมากนะมันก็คือกระจุกตัวเราเห็นเองสมมติอย่างพี่เป็นดาราอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
พี่เจอตุ๊กตาพี่ถึงแม้เราจะไม่เคยเล่นหนังเล่นละครด้วยกัน
ค่ะ
อ่าอ่า
แต่พี่ก็ดูว่าเอ้ยไอ้น้องเนี่ยมันเป็นมันเป็นดาราอะไร
อ่า
ค่ะ
อย่างเงี้ยก็มันก็มันก็อย่างเดียวกันอ๋อคนนั้นเป็นนางงามไอ้ใครเด็กใครใครใครเราก็จะรู้กันหมด
อ่า อ๋
อ่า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 
เพราะว่ามันไม่ได้
อ
มันไม่ได้ถึงขั้น
มันไม่ได้กว้างขนาดนั้น
มันไม่ได้กว้างขนาดที่จะไม่รู้เราเห็นปุ๊บเราก็จะรู้เลยในขณะที่เราไปประกวดบางที่เนี่ยเราเราออกปอดปอด
เออ อ่า
ปอดปอดด้วยซ้ำไปเพราะเราไม่รู้ว่าบางบางเวทีเนี่ยเวทีเนี้ยเป็นเวทีที่แฟร์หรือเปล่า
อ่า
ค่ะ
บางทีเราเจ้าของทำการประกวดในงานนั้นๆเนี่ย
อ่า
บางทีเขาก็สนิทสนมกับ
กะ
บรรดาป้าต่างๆ
เออ
เออ
บางทีเราไปเราก็ยังแบบโอ้ยงานนี้เอาไงเนาะจะได้ไหมเนาะงานนี้มีเส้นหรือเปล่าบางที
เออ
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 คือเราคือทุกที่ไปมันก็จะมีเหตุอย่างนี้แหละ
เออ พี่ปูสวยอย่างพี่ปูไปเนี่ยมีแม้ตกรอบเลย
อืม ใครพี่เหรอ
ใช่
เออ
ไปไปต่างจังหวัดเนี้ยประกวด
พี่ปู
ใช่ใช่ที่
นางงามเดินสายอย่างเงี้ย
อืม
มีไหมคะ
สวยๆหลายคนจะโดนกันแบบว่าไปนั่งปุ๊บมึงสวยใช่ไหมกูให้ตกก่อนเลย
พี่ปูเคยได้ยินนะ
อ่า
เคยได้ยิน
แต่ยังไม่เคยประสบ
อ่า
ยังไม่เคยแต่พี่ปูเคยพี่ปูเคยประกวดนะตอนปีเอ่อ
อ่า
ปีสาวินีอ่ะ
ฮะ
ค่ะ
พี่ปูประกวด
สาวินีปการนัง
ใช่ใช่พี่ปูประกวด
ฮะ สองเจ็ด
สองเจ็ดฮะ
มานางสาวไทยด้วยเหรอฮะ
มามาเอ้ยสาวินี
เหรอ
เอ้ยหรืออัลไซเมอร์ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าทานทิพย์หรือว่าว่าว่าพี่พี่เนี่ย
อ่าฮะ
อ่ะแต่ว่าไปรอบสิบห้ารอบอะไรอย่างเงี้ยเคยนะ
เออ
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยเอ้ยไม่ใช่อ๋อจำได้ละปอปอปอไปมิตร
ปานเลขา
อ่า
อ๋อ
อ่าปอปอ
มาประกวดเวทีพี่หรือว่ายังไง
พี่ไปประกวดเวทีเขา
มิสไทยแลนด์เวิลด์
แล้วพี่ไม่ได้
ตกเลยเหรอ
ไม่ได้ประมาณสิบห้าคน แต่พี่ก็ไม่ได้หยุดเพราะว่าพี่อย่างที่พี่ได้ตัวเองฟังเมื่อกี้ว่า
อ๋อ
มันมีสองเวทีใหญ่
พี่ พี่กลับคิดว่า มันต้องเริ่มใหม่
ใช่
เอาใหม่ เริ่มใหม่
ใช่
ไม่มีความคิดแบบบางคนที่พูดไปแล้วว่า ไม่ใหม่อ่ะ ประกวดมาเยอะ หน้าหน้าหน้า
ช้ำ
ลาดชาช้ำ
ซ้ำ
เออเออ
ช้ำอะไรอย่างเงี้ยก็
เป็นนางงามลาดเวทีลาด
ลาดอาอะไรอย่างงี้
เออ
ตำแหน่ง
อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็เลยไม่รู้สิ
ไม่แต่แต่แต่นางงามที่เขาประสบความสำเร็จอย่างนางงามฟิลิปปินส์เนี่ย
โอ้
อืม
ตกเวทีนี้ใช่ไหมพรุ่งนี้
อืม
ประกวดอีก
ฉันจะแต่งหน้าใหม่และลงใหม่
ก็จริงๆถามพี่นะถาม
เพราะว่าผู้หญิงแต่ละวันไม่เหมือนกันนะ
อืม
เชื่อไหมพี่ปูหนูทำนางหนูหนูหนูคัดเลือกนางงามมา
โอ้
ปีที่แล้วมาแม่งไม่สวยเลย
ไม่สวยยังไม่จับ
ขี้เหร่
ไม่สวยเลย
ราศียังไม่จับอืม
ค่ะ
โอ้ ไม่สวยเลยอ่ะ
เอาปีนี้
เฮ้ย หนูหนูหนูหรือเปล่าปีที่แล้วที่หนูมาทำไมปีนี้หนูสวยขึ้น
อืม
เออ
ผู้หญิงมันจะมีการเปลี่ยนแปลง
อืม
แล้วก็ที่น่ากลัวที่สุดคือพวกที่ธรรมดาแล้วมาอยู่คนสวยแต่ว่ายิ่งเก็บตัวไปยิ่งเก็บตัวไปยิ่งสวยขึ้นสวยขึ้นพวกนี้น่ากลัว
ราศีออกราศีออกอืม
อ๋อ
มาก
จริงว่า
<coughs> อืม
น่ากลัวมากแล้วโอกาสได้ตำแหน่งสูงอีพวกนี้มีเยอะมาก
อืมอืม
เออ
อืม
ถ้าไม่มีเส้นนะพี่
อืม
ใช่
อ่ะถูกไหมเออ
ใช่นะฮะเคยท้อไหมครับพี่ปูแบบประกวดนางงามแล้วแบบว่าโอ้โหเราก็หนึ่งในตองอูอ่ะ
ใช่เราสวยอะใครๆก็พูดว่า
อืม
เราสวยอะ
เออแล้วอยู่เราตกอ่ะแล้วพอวันที่ตกเนี่ยเราก็ร้องไห้
เราต้องได้อะ
อืม
ถ่ายทอดสด
ใช่ค่ะอายด้วยเนาะ
เออ
วันนั้นแต่ตอนนั้นไม่รู้สึกอะไรนะ รู้สึกว่าแบบโอ้ทำไมมันโดนรังแกชีวิตนี่มันเป็นเวทีสุดท้ายของเราแล้วนะทำไมเรา
เออ
ทำไมเราถูกถูกแย่งอนาคต ถูกแย่งเงินรางวัล ถูกถูกแย่งทุกอย่างในในชีวิตเลย
ฮะ ตอนนั้น ที่หนึ่งเท่าไหร่นะสามแสนไหมพี่ปู
ประมาณนั้น
ที่รองอันดับหนึ่งอ่ะ
อืม
ประมาณแสนกว่าบาท
อ๋
ประมาณแสนกว่าบาท แต่
อืม
อแต่ยุคนั้นก็คือเยอะมากอ่ะ
ว่า
อุ้ยเยอะนะ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้มองตรงนั้นซะมากมายนะแต่เรามอง
แต่หนูมองนะ
เรามองไปเรามองไปไกลมากไปกว่านั้นอีก เรามองไปไกลว่ามันคืออนาคตมันคือเส้นทางมันคือโอกาสมันคืออะไรที่เราจะต้องไปไปได้อีกเยอะแยะมากมาย
เออ
แต่ว่าพอเราตรงนี้แล้วปุ๊บเนี่ยกับข่าวที่กระหน่ำหลังจากวันนั้นมาอีกเนี่ย
เออ เออ
มันทำให้ภาพเรายิ่งย่ำแย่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 แต่ในขณะเดียวกัน
เออ
ถ้าเกิดมองอีกในมุมมองหนึ่งนะ
อ่า
มันเป็นเหมือนโอกาสเหมือนกัน
ฮะฮะ
คนบางส่วนก็รัก
เออ
ก็สงสาร
เออ
ใช่
แล้วก็เห็นใจ แ
ค่ะ
ค่ะ
ต่จะมีบางส่วนเท่านั้นแหละที่อาจจะบอกว่า ก็เขาต้องการคนใหม่เขาไม่ต้องการคนหน้าช้ำก็อาจจะเป็นคนหนึ่งก็คือ
เออ
กลุ่มน้อยนะพี่
มีรักมีเกลียดเป็นของ
เพราะว่า
เออ
ธรรมดา
ประชาชนส่วนใหญ่อะที่เขาชมอะเขาไม่รู้หรอกว่าพี่ปูจะประกวดมากี่เวที
ไม่ไม่ทราบว่าเราผ่านอะไรมาบ้างและ
ใช่
ใช่
ใครอะไรยังไง
เออ
แต่เขารู้แค่เพียงว่า
บ้าง
วันนั้นใครสวยสุด
ทำไมคนนี้สวยสวยไม่ได้วะแม่
เออ
อืม
งเส้นแน่ๆเลยทุกคนพูดคำนี้
แล้ว
เออ
อีกหลายเวที
แล้วทุกคนก็จะให้ฉายาว่า ใช่ปะ
อ๋อเหรอ
เออพี่
ไม่แล้วอีกหลาย
อ๋อเหรอ
จริงๆอืม
เวทีต่อมาเนี่ย รองอันดับหนึ่งก็จะถูกพูดแบบนี้เสมอๆต่อเห็นไหม
เออ สวยกว่าตัวตัวที่ได้
สวยกว่า
เพราะอะไรล่ะ
เออ
ไม่รู้ไง
ไม่รู้นะ
เนาะ
เนาะ
แล้วก็กลับนี้แล้วก็
เออ เห็นไหมล่ะ
พี่ปูไม่ได้หยุดแค่นั้นนะเพราะว่าในตำแหน่งจะต้องไปประกวดมิสเอเชียแปซิฟิกต่อ
<laughs> อืม
ใช
อื
่
มอืม
นะฮะ
แล้วพี่ปูก็
ไปเจอฝรั่งต่างชาติ
อ่าไปก็ไป
เขาเขามองเรายังไงบ้างพี่ปู
จริงๆแล้วตอนที่พี่ปูไปนะโอ้พี่ปูแบบ ฮ่องกงไปฟิลิปปินส์งงมากๆเลยนะพี่ปูไปก็ผิวสีคล้ำๆแบบนี้แหละแต่เชื่อมาว่าทุกครั้งที่เราเดินออกมาจากเวทีเหมือนกับเรื่องเราประกวดอย่างเงี้ยชุดว่ายน้ำชุดชุดเจ้าสาวชุดอะไรก็ตามแต่เชื่อไหมเสียงนกหวีดนะ
ค่ะ อ่า อ่า อ่า
ที่เขาเป่าที่เขา
ฮะ
เราไม่น่าเชื่อเลยว่าแบบเฮ้ยเราโอเคเหรอเราเฮ้ยเรากลับมองว่าพวกเขาขาวๆกันเขา
เขา
เออ
สวยๆกับเขา
สวยเพราะตอน
เออเขา
ขาว
นั้นเหมือนพี่ปูจะคล้ำ
ต้องชอบขาวสิ
เออเอออะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เราเฮ้ยทำไมเขาเป่านกหวีดเราหูเราอื้อเราเซ็งแซ่ไปหมดจริงๆ
อืม เออ
เออ
แล้วเราคะแนนเราดีมากคนชอบเรามากแปลว่าเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราก็ไม่ได้ทำไมคนอื่นเขามองเขาชอบเรา
เออ
ทำไมคนไทยส่วนหนึ่งบอกว่าเราไม่เหมาะสม
เออ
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 เราก็เป็นนะรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันเพียงแต่ว่ามันก็
มันก็มีหน่อยๆอ่ะ
มันก็นิดนิดนึงนะเราอืมอืม
ค่ะ ค่ะ เออ
ก็โอเค
เออ
แล้วก็ได้ตำแหน่งรองอันดับสองมา
รองอันดับสองมาซึ่งซึ่งซึ่งปีนั้นเอาสามคน
มิสเอ ใช่
สามคนค่ะ
มิสเอเชียแปซิฟิก
เห็นไหมล่ะ
อืมอืม
เดี๋ยวนี้ก็ตีกัน มิสเอเชียก็กลายเป็นมิสเอิร์ธ
อืม
แล้วก็กลับมาใหม่ในมิสเอเชียแปซิฟิกเวิลด์
อืมอืม
เออ
อืม
ก็ตีกันอีก
ก็ตีกันดิ
อืมแต่ปีนั้นเนี่ยเป็นปีที่พี่ปูประสบความสำเร็จในชีวิตสูงมากเลยนะพี่ปู
ค่ะ อายุเท่าไหร่คะตอนนั้น
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
อ๋อ ยี่สิบเอ็ด โอ
โอ้น้อยน
พี่ปูได้นาง
้น้อยจังเลยอ่ะ
ะ
นางงามสุราษฎร์
ค่ะ
นางสาวเชียงใหม่
อืม
รองนางสาวไทยแล้วก็รองมิสเอเชียจำได้ว่าวิ่งขึ้นชีวิตอยู่บนรถตู้เนี่ยวิ่งไปนู่นไปนี่แล้ววันหนึ่งได้กลับไปเชียงใหม่
ค่ะ ค่ะ
กลับไปเป็นแบบว่าเงี้ยไปช่วยเหลืองานรถบุปชาติอะไรอย่างเงี้ยก็จำได้ว่าวันนั้นเนี่ยอยู่บนรถบุปชาติมีญี่ปุ่นที่เป็นช่างภาพเขาก็ถ่าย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 รูปเสร็จแล้วเขาก็บอกว่าเขาอยากได้คนนี้ไปช่วยงานเอ่อ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
Flower Festival ที่ประเทศญี่ปุ่น
ค่ะ
ค่ะ
ไอคนที่เขาพาเราไปเขาก็บอกว่าเฮ้ยอยู่ต้องไปติดต่อ contact กับพวกกองประกวดนางสาวไทยแล้วก็เอา
ค่ะ
เออ
นางสาวไทยไปคนนี้เขาได้แค่รองอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออ
เขาบอกไม่เอาอาจจะเอาคนเนี้ย
เออ
เอาคนเนี้ยไปคือจริงๆแล้วพี่เรียนมีความรู้สึกว่าบนบนความผิดพลาดก็มี
เออ
เออ
โอกาส
เออ
มีโอกาสแล้วก็คนก็แบบว่าบางคนก็สงสารบางคนก็เมตตาเราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราก็ไม่ได้หายไปทุกวันนี้เราก็ยังอยู่อยู่
ค่ะ ใช่
อะไรอย่างเงี้ยอืม
แล้วก็ยังอยู่มาอย่างยาวนาน
เล่น
อืม
แล้วคนนั้นไปไหนอะ
หนังเล่นละคร
อืม
อยู่บนฟ้า
ฮะ
เขาเป็นแอร์นี่ก็พูดไปเขาเป็นไฟฟ้านี่ก็นี่ก็
ก็อยู่บนฟ้าไง
ใช่พี่ปุ๊
นี่นี่
หนูนึกว่าเขา
งานอยู่บนฟ้า
อ๋อ
อืม
เอ
เออนี่ก็นี่ก็
อ
แต่หนูอะ
นึกไปโน่น
เหรอตอนไหนอะพี่
ไม่ใช่
เห็นไหมหนูเต้นก็พี่บอกอยู่บนฟ้าแล้วใครจะไปคิดว่า
เป็นแอร์
เออ
พี่หมายถึงแอร์โฮสเตส
จะไม่เห็นเขาตอนล้างหน้า เขาจะคุมโปง
อืม
จริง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 มีเพื่อนก็เป็น
จริงเหรอ
จริง เพื่อนฉันเป็นไอ้นี่อยู่
หรอเขาคุม
อืม
เออ
โปงทำไมพี่
เขาหนาว
เขาก็จะไม่ ไม่รู้เขาบอกว่าจะไม่เห็นตอนเขาล้างหน้าเลย
หรอแล้วเขา
อืม
จะเห็นเขาเขาคุมโปงปุ๊บแล้วก็ตื่นมา
แล้วเขามีผัวไหม
มีแล้วก็ตื่นขึ้นมาก็สวยเลย
หรอ วันนี้ต้องขอบคุณพี่ปูดามากๆที่ให้เกียรติรายการ
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ปูดำข
ขอบคุณค่ะขอบ
มากๆค
านะครับ
คุณค่ะขอบคุณมาก
่ะ
แล้วก็
ๆค่ะ
ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากร้านก้องเกียรติด้วยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวกลับมาเจอกับเรื่องนี้ต้องเคลียร์กันนะคะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่
อืม
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ะ
ะ
ะ